โอ้เย่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้ผมQRITOนะครับ เราอยู่กันกับ Spore นะฮะ และนี่ก็เป็น part สองนะฮะ โอเค เราก็ได้อพยพขึ้นมายังฝั่งนะครับผม อ๋อ <laughs> ขึ้นมาฝั่งแล้วนะฮะ อ่า เนี่ยเช้าวันแล้วเช้าวันใหม่ก็เริ่มขึ้นนะฮะ โอเค เยี่ยมไปเลย คลิกขวาหมุนมุมกล้อง ปึ๊บ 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 <laughs> รูปร่างแม่งอัปลักษณ์สัสๆอ่ะ ดูตัวดิแม่ง โอ้โห ไม่มีลายที่อะไรเลย มีเทอร์โบตรงตูดด้วยฮะจ้า โอเค ขุดก่อน อันดับแรก จ้า รู้แล้ว ขุดกระดูกนะฮะ หาของนั่นเอง <laughs> ทำไมตัวมันเด้งจังวะ โอเค อย่างแรกที่ผมคิดจะทำนะครับ ก็คือ ทักทายเพื่อนบ้านนะฮะ โอ้หวัดดี <laughs> มันเป็นอะไรเนี่ย หวัดดีเพื่อนบ้าน วิววิว เนี่ย อ่า โอเค เราจะต้องผูกมิตรกับมันให้ได้นะฮะ ครอบครัวพวกนี้ ใกล้ๆบ้านนี้ต้องผูกมิตรนะฮะ เราจะยังไม่ทำร้ายใครนะ ทำร้ายไปก็ตายเปล่าๆนะครับ ยังไม่ ยังไม่เซียนพอ วิว นี่ ได้ขาใหม่ด้วยฮะ โอเค เยี่ยมไปเลย เราจะต้องลาดตระเวน เดี๋ยวหาเผื่อมีกระดูกนะฮะ ไอ้พวกนี้เป็นมิตรหรือเป็น โอเค มันจะมีพวกโกดเกลี้ยวนะฮะ พวกกวนตีนพวกนี้ เดินผ่านก็แม่ง แม่งก็เข้าชาร์จกูเฉย สวัสดี เรามาดีอะนาย โอ้ สวัสดีนาย เรามาดี อีอี สวัสดี <laughs> ปึ้ง เย่ โอเค อ้าว สมองเติบโตเฉยสัตว์ ตึ๊บ ปึ๊บ อ่า นี่ฮะ สมองเราเอ่อใหญ่โตขึ้นเรียบร้อยนะครับ มีสมองขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> โอเค โอเค สามารถ อ่า ไอมีกลุ่มเพื่อนได้เพิ่มคนหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยว เฮ้ย นี่ไง กระดูก ขอกระดูกก่อน พวกนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวดู ability ของมันก่อน ไม่น่าจะเกินเรานะฮะ หรือเปล่า อ่า คุยกับมันก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ โอเคหวัดดี <laughs> ง่ายยังวะ ไอพวกจ่าฝูงมันจะมีขีดอ่าขีดความพอใจมันจะเยอะนะฮะ มันจะมีหลายชั้นนะ มากกว่าพวกธรรมดา โอเค เราผูกผูกอ่าผูกมิตรกับเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะนะ สามหมู่บ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะขยายขึ้นอีก ไหนวะโอ้นั่นไง กระดูกกระดูก เฮ้ยกระดูก เตเดเตเดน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 เอาเอา ไอ้พวกนี้มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ยังไม่เกิดเลยพวกห่า <laughs> โอเคเราเรามาใหม่นะ เราขอไปที่อื่นก่อน เดี๋ยว ขอจัดการ พวกนี้เอ้ยแม่งเหมือนกูเลยว่ะ สวัสดีนาย วิววิว <laughs> สวัสดีนาย วิววิวมันก็ทำเป็นแต่ร้องเพลงนะผมว่า นะ มันมีอะไรผิดพลาดมันก็คงจะทำเป็นแค่ร้องเพลงนี่แหละพวกนี้นะฮะ สวัสดี เรามาผูกมิตร ปังเย่ ได้เพื่อนบ้านมาเยอะเลยนะครับ ทำไมกูจะไอ้ทำไมกูเป็นมิตรกับสัตว์สัตว์โลกยังไว้สัตว์ <laughs> ใครพอผูกมิตรได้ผมก็จะไม่ฆ่าทิ้งนะ แต่ถ้ามันยากมากนะ เราก็ฆ่าทิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องผูกแม่งละ ถ้าพอได้ก็เราก็จะผูกมิตรนะฮะเราจะ เลือก ความเมตตาเป็นหลักนะพวกนี้โอ้โหกดเกลี้ยวเดี๋ยวก่อนเรายังคุยกันได้อยู่ ทำไมคุยกันใกล้ขนาดนี้ อ๋อเห็นไหม ไอ้พวกนี้อาจจะเห็นว่ามันกดเกลี้ยวนะแต่ว่า สามารถผูกมิตรได้อยู่นะเพราะว่ามันยังไม่เป็นกฎสีแดงนะฮะ มันยังเป็นกฎสีไอ้ เป็นสีส้มๆฮะ ถ้าสีแดงนี่ผูกมิตรไม่ได้แล้วนะฮะเตรียมตัวข้ามมันทิ้งได้เลย ตึ๊ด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  งอบ <laughs> ทำไมรอบรอบบ้านกูแม่งเยอะจังเลยวะ ฮะ พวกนี้ เดี๋ยวผมขอไปทางนั้นก่อน โซนทางนั้นน่าจะโอเค อ่าโอ้พวกนี้ผูกมิตรไม่ได้ฮะ ไม่ต้องคิดเลยนะฮะ เพราะว่าตัวแม่งแบบอืม ability มันเยอะกว่าเราเยอะนะฮะ ผูกมิตรไม่ได้ เราก็จะไม่ผูกมิตรโอเค เธอ เธอเดี๋ยวก็เหนียวเลย <laughs> ถ้าเดินกับหลังแม่ง โอเค เราจะไปผูกมีคนนั้นลองดูนะครับ โอ้ไม่ได้ <laughs> แพ้ทุกท่า พวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้าง แกร่งกว่าเรานะฮะ โอเค กูจะไม่ยุ่งกับมึงแล้วกัน อ่าพวกนี้ ก็ไม่ได้อีก อ้าวกดกดกดดูดิ เออไม่ได้พวกนี้ไม่ได้ อ้าวสองสองพวกนั้นแม่งเป็นฝูงเดียวกันนี่หว่า ทำไมบ้านใหญ่จังเลยวะ เออเจ๋งสัส โอเค ชิ้นส่วนยังไม่ค่อยพอใจผมเลยวะเดี๋ยวผมไปหาชิ้นส่วนเพิ่มดีกว่า ระหว่างนี้ผมก็รู้สึกหิวนะฮะก็เลย แดกแดกอะไรไปตามทางดีกว่า แดกผลไม้ไปตามทาง ว้าอร่อยอร่อยจิมจิมไป สวัสดีเพื่อนบ้าน ฮ่าฮ่าสวัสดีเพื่อนบ้านสวัสดีสวัสดี เราไปละเราแค่เดินผ่านมาเฉยๆตะระตะรันตะรันตะรุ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  ทำไมมันมองยากจังวะ เอ้ยโอ้โหติดติดติดกูติดที่อะไรเนี่ย เอา ไม่ได้ติดอะไรนะแต่เสือกเดินไปไม่ได้เฉยๆนะฮะ เป็นความกวนตีน โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอขึ้นที่สูงก่อน ปึ๊บ อ๋อเจอกระดูกครับ ตรงนั้นตรงนั้นกระดูก โอ้ผมมีไม่ได้หรอกพวกนี้ มันเหนือชั้นกว่าเราเยอะนะฮะ จะฆ่าก็ฆ่าไม่ได้เลือดแม่งเยอะมาก <laughs> ไอ้ห่า ปึ๊บ อะไรอะไร เราไม่ได้มาทำร้ายใคร เราแค่มาเก็บชิ้นส่วนอย่ามายุ่งกับเรา โอเคไปละ โอ้พวกนี้พวกกดเกี้ยวไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวตายห่า เพราะว่ากำลังเราเนี่ย ทำอะไรยังยังทำอะไรมันไม่ได้นะฮะ โอ้ลุงสร้างกระดูกนี่ว่ะ โอ้ ยุคบุกเบิกแล้วแบบเนี้ย ใหญ่ยิบหายเฮีย โอ้โห เดินไปเดินมาเจอสุลกายเฉยเลือดหนึ่งพันนะฮะ อีพิกอะไรวะ คูล่านะฮะ มหากาพย์คูล่านะครับผม โอ้เวนเวนกรรม อย่าอย่า อย่ามายุ่งกับผม โอ้โหโคตรใหญ่เลย ไม่เอาไม่เอา เราจะไม่ยุ่งกับพวกเวนนั่นนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมีความเสี่ยงนะ เดี๋ยวตายหาแม่งไม่รู้ตัว สวัสดี เราคงผูกมิตรกับนายไม่ได้หรอกพวกนายบินได้ขนาดนี้กูไปละ เรามาแค่มาขุดกระดูกแถวนี้ กินกินก่อนเดี๋ยวตาย มันไปไหนแล้ววะไอ้ยักษ์โอ้โหอยู่นั่นไง มันทำลายคนอื่นไปทั่วเลยพวกเนี้ยโอ้มันกระดูกใหญ่เว้ย โอ้มันเป็นที่ที่ไอ้ยักษ์อยู่ฮะอุ้ยผมได้ปากเทพเว้ย มาครอบจออะไรไม่รู้ ผมเป็นเป็นปากที่ผมชอบนะ เท่ดีดูดุดุดีนะ ไบค่าไบเนี่ยแบบเต็มแม็กเลยห้านะฮะ เจ๋งเจ๋ง ได้ทำไมได้แต่ปากจังเลยวะ โอ้โหชิ้นส่วนเยอะชิ้นส่วนเยอะ ได้ขาด้วย มึงจะไปไหน เออ อ้าวไอเวน เดี๋ยวคุยกันก่อนเดี๋ยวคุยกันก่อนนาย มันจะจะล่อกูละไอ้เหี้ย โอ้โห เราไม่มีตีนอ่ะ โอ้เวนเวนไอเวน เข้าชาร์จกูเฉยเวน อย่า ไอเวนอย่า โอ้เลวมากฮะ ถึงกับต้องทำต้องลงไม้ลงมือกันเลยเฮ้ยช่วยกูด้วย กูโดนลูกลานไอ้สัตว์ช่วยกูด้วย โอ้ดูเท้าแม่งเท้าแม่งแบบ เอ้ยไอ้ยักษ์ถล่มแม่งเลย เอาปะล่ะไอ้สัตว์ เออเดี๋ยวเจอกู ยักษ์มายักษ์มา ก็กูกลัวที่ไหน ไปละ <laughs> แม่งพุ่งมาชาร์จกูเฉย ไอ้เลว เดี๋ยว ลังอยู่ไหนวะเออหาลังไม่เจอ โอเค ผมว่าผมกลับดีกว่านะชิ้นส่วนก็ได้ค่อนข้างจะเยอะแล้วแหละนะครับ ตุดุตุดุนตุดุนตุดุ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 นตุดุน นั่นนั่นนั่น ตะดะตะดาว ทำไมมันไกลอย่างว่าบ้านเนี่ยฮะ ไกลเหี้ยๆเลย เรียกหาเรียกหาคู่ดีกว่า อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไอ้สัตว์ ต้องกลับไปบ้าน <laughs> เดี๋ยว กลับไปบ้านก็ได้ เฮ้ย เจอกระดูก เจอกระดูก โอ้ รังสีอำมหิตเพียบเลยพวกเหี้ยนะ เดี๋ยวเจอกูแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง เอากระดูกไปไหนวะ เออ อยู่นี่ อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนบ้านนะ คราวนี้เราจะออกล่าแบบเต็มรูปแบบนะ เพราะว่าเราได้อะไรดีๆมาแล้ว ไอ้พวกเวรที่ขัดขวางเราเราก็ฆ่าทิ้งให้หมด เป็นอันเสร็จสับ เรียกหาครู หวัดดี ต้องโชว์ลีลาฮะ <laughs> ตืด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  แม่งเต้นใส่กันแล้วมันก็ไข่นะฮะ สุดยอด ไข่ไข่ไข่ เอ้ยเชื่อ เออเอออะอะ ขอโกงเยอะๆนะฮะ ตะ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 ตันอ่า พันหกไปเลย โอเคครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ คิดว่าน่าจะ แค่นี้ก็พอ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่อีกนิด ใส่อีกนิดนึง เยอะไปเปล่าวะตรงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเอาตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะฮะ เอ่อ สปินให้มันเป็น ระดับสองซะ โอเค อ๋อ โอเค สำหรับ อ่า น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวขอลงสีก่อนนะครับ <laughs> แบบไหนดีวะ อืม ลองเป็นแบบนี้ดิ ดูลายมันก่อนนะครับ ดูลายมันก่อน โอ้ อืม เดี๋ยวอันนี้แหละ อ๋อ อันนี้เท่ อันนี้เท่อยู่ โอเค เปลี่ยนสี เอาเฮีย อ่า กดตัวไหนวะ ลืม อ่า นี่ เปลี่ยนสีก่อนฮะ ขอเป็นสีม่วงแล้วกัน เออ กับส้ม <laughs> ม่วงกับส้มครับ เออ แล้วอันนี้ก็ขอเป็นสีเหลือง เอาแบบไหนดีวะ เป็น แบบนี้แล้วกัน สีเหลือง จะ work ไหมเนี่ย เออ ใช้ได้อยู่นะฮะ โอเค มานี้ ไป อ๋อ ครอบครัวเผ่าพันธุ์ของเรานะฮะ ก็น่าจะย้ายบ้านไปนะ อันนี้ย้ายถิ่นฐานไป bye bye เราก็ต้องตาม อ่า ครอบครัวไป อะไรประมาณนี้นะ <laughs> อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเรานะฮะ Next Gen ครับ Next Gen คิคิ Next Gen <laughs> อ่าพอพอคุณย้ายไปอยู่ที่รางใหม่ โอเค ตึง ตรึง เนี่ย <laughs> อ๋อ โหดสัตว์จริงๆ <laughs> เราเน้นทำลายล้างอย่างเดียวนะฮะ โอเค <laughs> โอเค โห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 โอเคครับ ตอน อ่า สำหรับ <coughs> part สองผมจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ติดตามกันใหม่ใน Spore นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ อ่า สวัสดีครับ อีอี เดี๋ยวดูหน้าหล่อๆกัน อีอี อีอี